สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะ คั่วแห้งใบพายหมูนะคะ ย่าพรก็เอาน้ำใส่ไปก่อนค่ะ แล้วก็เอาใบพายหมูลงไป รวนก่อนนะคะ เพราะว่าใบพายหมูเนี่ยเขามี กระดูกอยู่ในนี้ค่ะกระดูกอ่อนค่ะ ก็ ทำให้ให้หมูไอ้เอ้ย ให้ทำให้ใบพายหมูเนี่ยนะคะสุกก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ยายพรก็เอาใบพายหมูนะคะมาสับ เอามาสับนะคะ ก็จะมีเอ็นอยู่ในตัวใบพายด้วยค่ะ ยายพรก็เลยต้องมา ผัดใบพายก่อนนะคะให้สุกๆหน่อยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปเวลาเรากิน ก็จะกินไม่เข้านะคะเพราะว่ามี กระดูกอ่อนอยู่ในใบพายค่ะ ยายพรก็ใส่พริกนะคะ หนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ พริกแกงใต้นะคะ พริกแกงที่เขาไว้สำหรับทำคั่วกลิ้งค่ะ ยายพรก็เอามาทำ คั่วใบพายหมูของยายพรนะคะ แล้วก็ตักกะปิไปค่ะใส่ไปด้วยค่ะ เราก็ขยี้นะคะ พริก แล้วก็กะปิ ให้ละลายค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็คั่วไปจนกว่าจะแห้ง เจ๊พรก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ ใส่ไปนิดนึงก่อนค่ะ เพราะว่าในพริกแกงเขาก็ต้องมีเกลือนะคะ เพราะว่าเวลาเขาตำก็อะไรเพื่อรักษาพริกแกงไม่ให้เสียบูด เสียง่ายๆเขาก็ต้องใส่เกลือนะคะ เจ๊พรก็ใส่แค่นี้ก่อน แล้วเจ๊พรก็ชิมก่อนค่ะ แล้วเจ๊พรก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ใส่พริก พริกแดงจินดานะคะ พริกลูกโดดค่ะ เจ๊พรก็หั่นแฉลบแฉลบเม็ดมานะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมกลีบๆค่ะ เจ๊พรก็ซอยมาพริกแกงเขาว่าเผ็ดนะคะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวยายพรก็ชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติอร่อยหรือยังอร่อยค่ะ เดี๋ยวยายพรขอเติมผงปรุงรสสักหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ <coughs> เดี๋ยวชิมเนื้อหน่อยนะคะ ว่าเนื้อหมูเป็นไงบ้างสุกแล้วค่ะ อร่อย เข้มข้นมากๆเลย ทั้งมีรสเผ็ดนะคะ มีรสเผ็ดรสเค็มมีหวานตามหน่อยๆ เดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อยค่ะ ขอน้ำอีกหน่อยนะคะ เพราะน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำผัดให้เครื่องสุกหน่อยค่ะ ให้พวกพริก ลูกโดดนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ สุก ให้สุกดีๆนะคะ อายพรก็ใส่ใบมะกรูดฝอยๆหั่นฝอยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบยี่หร่านะคะ กับใบกะเพราค่ะ ใส่ไปสองใบเลยค่ะ สองอย่างเลย คั่วไป แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เนี่ยน้ำแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ คั่วแห้งนะคะ คั่วแห้งของย่าพรค่ะ ย่าพรก็ปิดเตาค่ะ คั่วแห้งใบพายหมูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ย่าพรก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นใส่ชาม คั่วแห้งใบพายหมูของย่าพรนะคะ นี่ค่ะ คั่วแห้งใบพายหมูของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ